ว่าอะไรมันควรจะเป็นยังไงภาพมันเป็นยังไงทุกวันนี้ก็ ไม่อยากจะไปโทษความรู้สึกคนอื่นนะครับเพราะตัวเราลำพังเราก็เราเสียหลานไปแล้วนะ ใครอยากคิดอะไรก็แล้วแต่เขา ก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับครอบครัวใครก็แล้วแต่ครับคือในชุมชนเราอยู่กันแบบ
ไปใช้บันทึกเสียงเป็นเสียงแม่นะครับ
ถ้อยทีถ้อยอาศัย ซึ่งเหตุการณ์นี้ผมว่าที่ไหนก็ไม่อยากให้เกิดถ้าคนร้ายเขาดูอยู่นะครับ ก็อยากให้เขารีบมอบตัวเถอะ อย่าไปทำกับคนอื่นเขาอีก ซึ่งถ้าเกิดว่าไปเกิดกับครอบครัวอื่นเขาคงจะรับไม่ได้เหมือนกับครอบ
ถ้าเกิด จะมีใครก่อเหตุกับเด็ก เวลา 20 นาทีนี่คือ เยอะมากนะอยากให้ลองทำจริงอาบน้ำดีๆเลยอาบน้ำให้เสร็จไปเลยไม่ต้องอาบสองขันถูสบู่ด้วยขับรถช้าๆด้วย ทำเวลาให้มันช้าที่สุดอะไปถึงวัดมันจะกี่นาทีเวลา 45 นาทีให้อาบน้ำช้าๆขับรถช้าๆทำเวลาให้มันหมดให้หน่อย
ซึ่งยังยืนยันว่าผมยังไม่เห็นสดิ้งเลยแต่ผมยังยืนยันว่าเวลาที่ผมไปน่ะมันไม่แน่นอน ขึ้นไปวัดถ้ำผาแอกน่ะ แต่ไปถึงวัด10 โมงเป๊ะไหมอันนี้เป๊ะไหม เพราะว่ามันเป็นการคำนวณครับเป็นประตูโขงวัดที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปวัดถ้ำผาแอกน่ะผมได้จอดคุยกับป้าศักดิ์ อายุ แฟนผู้ใหญ่ ซึ่งได้เอ่ยปากชวนเขาว่าไปส่งครูบารักกับผมไหมที่อำเภอหนองสูงอันนี้ผมได้จอดจริงแต่ใช้เวลากี่นาทีไม่ทราบไม่ได้จับเวลาเป็นจังหวะที่ผมรู้ก็คือรู้ตอนที่ป้าแตน มาถึงที่บ้าน
เรารับฟังพยานเป็นส่วนหนึ่งของพยานหลักฐานอีกหลายร้อยส่วนที่เรามี เราไม่ได้ฟังคนคนเดียว ถ้าคนคนหนึ่งพูดอย่างหนึ่งกับเราไปพูดอีกอย่างหนึ่งกับอีกคนหนึ่ง แต่มีพยานอีก3 คนที่พูดกับเขาเหมือนกับพูดกับเรา ถามว่าผมฟังอะไรครับ
จำไว้เลย ใครที่ก่อเหตุ ใครที่เป็นผู้ต้องสงสัยจะต้องดิ้นมากที่สุด
ซึ่งไม่รู้ว่าใครนะผมก็ไม่รู้ว่าใครนะ
จะดิ้น ไม่ใช่จะดิ้นโดยวิธีการยังไงก็แล้วแต่ต้องมากที่สุด
เออ ครับ
ส่วนคนที่ไม่ก่อเหตุเนี่ยเขาถือว่าเขาไม่ทำไงเขาไม่ต้องไปดิ้นเขาไม่ต้องไปทำอะไรต่างๆนานาเพราะยังไงเขาก็ไม่ได้ทำอ่ะ
อืม
แต่ไอ้คนที่ดิ้นดิมันต้องดิ้นเพื่อทำลายน้ำหนักดิ้นเพื่อให้เห็นว่าตัวเองบริสุทธิ์หรือหาพรรคพวกทำให้เป็นตัวยืนยันอะไรต่างๆเนี่ยไอ้คนอย่างนี้สิน่ากลัว